สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเจ็ดรถสีม่วง ECU ห้า ที่สามารถเอาไปตบรถสีทอง ECU ศูนย์ ได้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็อยากทำขึ้นมาให้สำหรับสายฟรีหรือว่างบน้อยโดยเฉพาะเนาะที่อาจจะไม่ได้ดวงดีหรือว่าไม่ได้มีรถสีทองดีๆเอาไว้ใช้งานนะครับทุกคน และแบบเราอยากจะเอาไปลงแรงให้มันสามารถสู้กับรถสีทองได้อะไรแบบนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วรถสีม่วงเนี่ยมันก็มีหลายๆคันที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนขอแค่เราอัพเต็มเนาะแค่นี้ก็สามารถเอาไปตบสีทองหลายๆคันได้แล้วนะครับส่วนคนที่เขามีสีทอง ECU หนึ่ง ECU สอง ขึ้นไปเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องไปเทียบกับเขาหรอกเนาะเพราะว่าถ้าเราเป็นสายฟรีงบน้อยมันก็ต้องแบบเออทำใจอยู่แล้วนะครับว่าเราไปเจอรถแรงๆเนี่ยยังไงมันก็สู้ยากเนาะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยไงเออที่เขาจะมี ECU สูงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี ECU ศูนย์กันนะดังนั้นรถสีม่วงพวกนี้มันก็จะสามารถเอาไปเล่นทดแทนกันได้นะครับแล้วทีเนี้ยมันจะมีคันไหนบ้างนะครับผมสำหรับเจ็ดคันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเค เรามาเริ่มกันที่รถสีม่วงทีม Extreme กันก่อนนะครับผมสำหรับ สาม คันแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Extreme เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นคันที่ผมอัพ ECU เต็ม ห้า ตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะก็จะมี Taycan Turbo S เนาะแล้วก็มี Lotus นะครับเป็นรถบัตรพาร์ทใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะแล้วก็มี ซี แปด นั่นเองนะครับทุกคนคันที่ดีที่สุดเลยในบรรดารถสีม่วงทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น Porsche Taycan Turbo S นะครับทุกคนคันนี้จะได้จากบัตรพาร์ทซีซั่นแรกเนาะคนที่มาเล่นหลังๆเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะหาคันนี้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนถ้าหาได้เนี่ยก็คือเอามาเล่นได้เลยเนาะเพราะว่าคันนี้ในหลายๆเจ้าเนาะที่เขามีการจัด tier นะครับเขาจะยกให้แบบเป็น tier ที่สูงที่สุดและของสีม่วงเนาะคือถ้ามันสามารถอัปเกรดขึ้นไปเป็นสีทองได้มันก็คงอัพไปแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับทุกคนต่อไปคันที่สองนะครับเพื่อนๆยัด ECU เต็มแล้วก็อัพเต็ม ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า ได้เลยนะก็คือ Lotus นะครับทุกคนคันนี้คือแบบควบคุมดีมากๆนะครับทุกคนเข้าโค้งหรือว่าตอน drift เนี่ยคือแบบโคตรดีเลยขับง่ายสนุกด้วยความแรงเนี่ยอาจจะไม่สู้ Taycan นะครับทุกคนแต่ด้วยความที่แบบมันควบคุมง่ายเนาะทำให้เวลา drift อะไรแบบเนี้ยมันออกโค้งได้เร็วออกตัวได้เร็วนะความเร็วของเขาที่แบบแม้จะไม่ได้สู้ Taycan อะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมแล้วถ้าเราไม่ได้เล่นพลาดเลยมันก็แบบพอสูสีนะครับหรือว่าแบบเอาไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็มีหลายๆครั้งนะที่สามารถตบสีทองได้หลายคันมากๆนะ เอส วี เจ อะไรแบบเนี้ยคือถ้าไม่ได้ฝีมือติงจริงๆเนี่ยกินกันไม่ลงแน่นอนนะครับแล้วเผลอๆเนี่ยถ้าไปเจอคนที่เล่นชิลอนนะครับแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ตึงมากอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสโดนโลตัสแซงได้เหมือนกันนะครับทุกคนเอออย่าดูถูกเนาะคันเล็กๆคันนี้นะจิ๋วแต่เจ๋งมากๆนะครับผม ต่อไปคันที่สามนะก็คือ ซี แปด นะครับสำหรับ ซี แปด เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เติมบัตรพาร์ทก็อาจจะจำเป็นต้องเล่นแหละเพราะว่าในบรรดา Extreme เนาะถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีสีทองเยอะมากนักยังไงก็จะเป็นต้องเล่น ซี แปด นะครับเพราะว่ามันแทบจะดีที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับคันสีม่วงด้านล่างพวกนี้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่นับรถบัตรพาร์ทเนาะดังนั้นคนที่แบบไม่ได้เติมนะและก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนักนะครับก็จำเป็นต้องเล่น ซี แปด นะเพราะว่ามันดีที่สุดแล้วในเรื่องความเร็วเนี่ยก็เร็วไม่แพ้กับสองคันด้านหน้านี้เลยนะครับทุกคนแน่นอนแหละว่าไม่สู้เทคานนะเออเทคานเนี่ยมันเป็นกึ่งสีทองไปแล้วเราตัดออกไปเอามาเทียบกับโลตัสอะไรแบบนี้คือมันก็สูสีใกล้เคียงกันนะครับพอไปวัดไปวาได้แต่ว่าข้อเสียของ ซี แปด เลยที่แบบผมไม่ค่อยชอบนะก็คือมัน drift แล้วแบบมันไหลนะคนที่ชอบจริงๆเนี่ยก็ขับง่ายนะอันนี้มันแล้วแต่จริตคนแล้วก็แล้วแต่ความชอบเนาะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะชอบคันนี้มากๆนะแต่ส่วนตัวแล้วแบบผมแค่รู้สึกว่ามันควบคุมยากไปนิดนะเวลาเข้าโค้งอะไรแบบนี้มันชอบแหกโค้งชอบไหลชอบชนตอน drift อะไรแบบนี้นะผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปได้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ดีมากๆเลยก็แรงมากๆด้วยเนาะสามารถเอาไปเก็บแต้มขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้สบายๆเลยนะครับทุกคนโอเคทีนี้มาดูกันต่อที่ทีมสมรรถนะกันบ้างนะครับทุกคนก็จะมีอยู่สองคันนั่นก็คือฮุนไดเนาะที่เป็นสีม่วงนะฮุนไดมันจะมีสีทองกับสีม่วงนะครับผมก็ฮุนไดสีม่วงเนี่ยก็ตึงไม่แพ้กันนะอีกคันนึงก็จะเป็น Ford Mustang จี ที นั่นเองนะครับผมสองคันนี้ถ้า อี ซี ยู ยังไม่เต็มห้าเนี่ยมันก็จะเล่นหืดๆนิดนึงนะครับเหมือนที่ผมเล่นตอนนี้ก็แบบอยู่ หนึ่งพันหกร้อย เกือบเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถ้าฝีมือดีขึ้นกว่านี้หน่อยก็อาจจะขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนาะสำหรับเอ่อ อี ซี ยู หนึ่ง นะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอัพ อี ซี ยู เต็มห้าเลยก็ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า เนี่ยก็คือขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้สบายๆนะเผลอๆขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ได้ด้วยเนาะสำหรับสองคันนี้นะครับคือรถสีม่วงเนี่ยทุกคันเลยนะมันจะไม่ค่อยดีมากนะครับแล้วก็มันจะรู้สึกว่ายังไม่แรงมากเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆอัพ อี ซี ยู ไม่เต็มแล้วก็ไม่ได้อัพเต็ม ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า เนาะถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจนะครับหรือว่าอยากจะรู้นะว่าทำไมสีม่วงเนี่ยมันแรงจังทำไมคนถึงบอกว่ามันดีเราเล่นแล้วทำไมมันไม่เห็นดีเหมือนที่คนบอกเลยเนี่ยหลักๆเลยก็คือจำเป็นต้องอัพเต็มก่อนนะครับเอออันนี้เผื่อว่ามือใหม่มาเล่นตามเนาะแล้วแบบเอ้ยเล่นตามแต่ อี ซี ยู ไม่เต็มอัพยังไม่เต็ม ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า แล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ดีเหมือนที่คนอื่นพูดเลยว่าอะไรแบบเนี้ยเนาะเออคือมันไม่แปลกนะครับถ้า เรายังอัพไม่เต็มเนี่ยคันสีม่วงพวกนี้จะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ยังไม่ดีมากนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าคันไหนมันดีหรือไม่ดีมันแรงจริงไหมนะครับเราต้องอัพ อี ซี ยู ให้เต็มห้าก่อนแล้วก็ต้องอัพรถ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า ก่อนถึงจะสามารถเอามาจัด tier ได้เอามาตัดสินได้นะว่ามันแรงจริงไหมหรือว่ามันดีจริงไหมนะครับทุกคนแล้วทีนี้ก็จะมีอีกคันนึงนะครับที่ tier ต่ำลงมาหน่อยเนาะก็คือพวกนี้จะเป็นสีม่วง tier S เนาะที่ผมแนะนำไปนะแต่ว่าถ้าเป็นเอา tier A ลงมานิดนึงเนี่ยก็จะมี Subaru นะครับที่เป็น tier A เนาะอาจจะลองลงมานิดนึงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่มีสีทองจริงๆแล้วแบบอยากจะเล่นสีม่วงสามคันอะไรแบบนี้เอาไปเล่นเก็บแต้มแรงไปก่อนอีกคันนึงที่เพิ่มเข้ามาได้ก็คือ Subaru นะครับผมคันนี้ก็อัพให้มันเต็มก่อนนะมันถึงจะดีนะครับทุกคนแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะมีรถคันอื่นเข้ามาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปั้นหรือโฟกัสมากนักเนาะเพราะว่าถ้าเราเล่นไปนานๆเดี๋ยวเราก็จะมีรถทองมีรถคันใหม่มาให้เล่นอยู่แล้วเนาะดังนั้นพวกรถที่มันต่ำกว่า tier S เนี่ยผมก็เลยแบบจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าอัพไปมันก็เปลืองของอะนะเออยกเว้นว่าจำเป็นจริงๆนะครับทุกคน และสุดท้ายนะครับมาดูกันของทีมสปอร์ตเนาะก็จะมีอยู่ สอง คันนะครับเป็นคันที่ หก กับคันที่ เจ็ด นะก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับทุกคนแล้วก็ Volkswagen Golf R นั่นเองนะสำหรับ สอง คันนี้นะครับอย่าดูถูกเด็ดขาดนะขอแค่ ECU เต็ม ห้า อัพรถ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรซิ่งโคตรแรงนะครับผมแล้วก็ควบคุมง่ายมากๆเนาะการเข้าโค้งการ drift อะไรแบบเนี้ยโอ้โหโคตรดีเลยนะครับผมสามารถทำเวลาได้ดีด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเอาไปแข่งเนาะและก็ลงแรงเนี่ยโอ้โหแข่งกับสีทองคันอื่นๆได้แบบสูสีสบายๆเลยนะใครที่ยังไม่มีนะครับผมหรือว่ายังไม่ได้อัพมาเล่นและแบบไม่รู้ว่าจะเล่นคันไหนดีเนาะเอา บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Volkswagen Golf R มาเล่นนะครับทุกคนอัพเต็มเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรซิ่งโคตรแรงเหมือนกันนะครับ
At this pace, victory is ours. Keep your speed steady. Victory is near.
โอเค และนี่ก็คือ เจ็ด รถสีม่วงที่เราสามารถเอาไปตบรถสีทองในการลงแรงจัดอันดับได้นะครับทุกคน แล้วก็สามารถเอาไปเก็บแต้มขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ได้เนาะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใช้ลองไปอัพตามกันดูนะครับ บอกเลยว่าขอแค่ ECU เต็มนะ อัพรถเต็มเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถดึงประสิทธิภาพของรถพวกนี้ออกมาได้แน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปลงแรงได้สบายๆแน่นอนนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เจ็ด คันพวกนี้เนาะมือใหม่นะครับ หลายๆคนที่ไม่มีรถเล่นหรือคนที่แบบเป็นสายงบน้อยนะครับ เติมน้อยหรือว่าสายฟรีอะไรแบบนี้นะ เออ ไม่มีรถเล่นไม่มีรถดีๆใช้เนี่ย เอาพวกนี้ไปใช้ได้เลย ผมการันตีให้นะครับว่ายังไงก็ใช้ได้ยาวๆเลยก็ลงแรงได้สบายแน่นอนนะครับ โอเค ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถสีม่วงที่เราสามารถอัปเกรดขึ้นไปเพื่อเอาไปลงแรงได้เนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้เอาไป ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ